สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันพักช่วงนี้ยังแดดร่มลมตกอยู่นะคะ ยังแดดมาไม่แรงนะคะ แดดออกแล้วแม่ใหญ่ใหม่ก็จะห่อ ต้นมะม่วงนะคะห่อมะม่วงไว้กินนะคะ ถ้าไม่ห่อมันก็ แมลงวันทองนะคะ แมลงวันทองก็จะมา เราอาจจะไม่ได้กินนะคะนี่ ต้นโน้นเป็นน้ำเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เป็น เนี่ยถ้าเราไม่ห่อเดี๋ยวมันเข้า แมลงวันทองก็จะเข้ามาค่ะ เราก็ห่อใส่ถุงห่อไว้ เราจะได้กินสุกนะคะ อันนี้มันดกมากก็เลยเอาไม้มาค้ำไว้ค่ะ สำหรับต้นนี้เป็น มะม่วงนี่ค่ะ น้ำดอกไม้สีทองนะคะ เขาจะกินสุกอร่อยนะคะ เดี๋ยวห่อไว้ เต็มเลยค่ะ ทุกคน มะม่วง ส่วนมะม่วงแรด ต้นนี้เป็นมะม่วงแรดค่ะ มะม่วงแรดกับเขี้ยวงูมีสองสายพันธุ์ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ยายใหม่ห่อก่อน เอาร่วง มะม่วงแรดดกมากนะคะ เพิ่งเป็นปีแรก อันนี้เป็นปีแรกของแรดค่ะ หมดหรือยัง นี้ เดี๋ยวมาห่อต้นนี้กันค่ะ ห่อไว้กินผิวจะได้สวยๆ นึกว่าหมดแล้ว ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเอาบันไดก่อนค่ะ อึ๊บ อุ้ย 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 ขามันกระดก บันไดตัวนี้มันเบาค่ะ ต้องคอยระวัง ตกไปอุบัติเหตุไปก็จะแย่ได้ เราอายุเยอะแล้วนะคะ ต้องคอยระมัดระวัง เพราะอันที่ทำถึงสูงเกินไปเราก็ปล่อย ลูกได้ก็ได้ ลูกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราห่อน้ำดอกไม้ไว้กินดีกว่า ได้สองลูกมั้งเนี่ย สองหรือสาม ลูกที่สามหล่นแล้ว อ๋อ ลูกใหญ่ก็มีนี่ โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกน้อย ติดหรือเปล่า โอ้ ลูกที่ห้าอยู่ฝั่งนู้น เอาละ สี่ นี่ค่ะ ลูกที่ห้าอยู่ฝั่งนี้ เราได้ห้าลูกอยู่ค่ะ หนามพี่น้อง หนามอันบักใหญ่เสียบ เอาไว้ใต้ต้นไม้นี่ เสียบรองเท้า อยู่ด้วยกันเนี่ย ค่ะ เราก็มาห่อต่อนะคะ อันนี้เป็นโชคอนันต์ค่ะ เป็นมะม่วงโชคอนันต์นะคะ อันนี้เนื้อก็จะ เวลาสุกก็จะแข็งๆหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นเส้นๆเนาะ แต่น้ำดอกไม้สีทองนั่น โอ้ย มันเปรี้ยวนะตอนดิบอะ แต่ตอนสุกเขาจะหวานมาก ช่วงนี้เรา อำเภอหนองไผ่เราก็มีงานวันมะม่วงค่ะ ของดี ของดีอำเภอหนองไผ่ก็คือมะม่วงนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนี่ เราสามารถส่งออกนอกได้นะคะ ของสวยๆนี่ออกต่างประเทศ ของพอใช้ได้กินบ้านเรา ของดีส่งออก โอ้ย ต้นอะไรเนาะนี่ ไม่รู้เลยว่าต้นอะไร แต่ต้องมาตัดมาเลื่อยทิ้งค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง บ๊ายบายค่ะทุกคน